สวัสดีค่ะ วันนี้ 300 ประโยคสำหรับผู้เริ่มต้นเรียนภาษาจีนกลางนะคะ วงเล็บภาษาจีนกลางในไต้หวันนะคะ จะเป็นจีนตัวเต็มเนาะ ชุดที่ 4 นี้จะเป็นประโยคที่ 151 ถึงประโยคที่ 200 นะคะ เธอสำคัญที่สุด你最重要你ก็คือเธอคุณนะคะ最คือที่สุด重要ก็คือสำคัญนะคะคนไทยหลายคนจะออกเป็นจุ้ยนะคะ แต่มันคืออูเอจุ้ยจุ้ยนะคะ你最重要你最重要ฉันชอบเธอ我喜欢你我ฉัน喜欢ชอบ你เธอคุณ我喜欢你ขอบคุณที่รักกัน谢谢你爱我谢谢ขอบคุณ你เธอ爱รัก我ฉัน谢谢你爱我谢谢你爱我เราจะไม่ออกเป็นเสียเสียนะคะ คือมันไม่ใช่นะคะ หวังว่าจะเข้าใจนะคะ ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง我不会让你失望我ฉันปู้แปลว่าไม่会แปลว่าเป็น แต่ในที่นี้จะแปลว่าทำนะคะ让你失望คือไม่ทำให้คุณผิดหวัง ไม่ทำให้เธอผิดหวัง我不会让你失望我不会让你失望เธอคือโลกทั้งใบของฉัน你是我的世界你คือเธอคุณ是เป็นคือ我ฉัน世界คือโลกโลกทั้งใบนะคะ你是我的世界你是我的世界ขอเมนูหน่อยค่ะ请给我菜单请คำนี้แปลว่าขอเชิญกรุณาโปรดนะคะ แต่ในที่นี้จะแปลว่าขอเกคือให้我ฉัน菜单แปลว่าเมนูนะคะ请给我菜单请给我菜单ฉันสั่งอาหารได้หรือยัง หรือว่าฉันจะสั่งอาหารได้หรือยังนะคะ我可以点菜了吗我ฉัน可以ได้点ก็คือสั่งนะคะในที่นี้เนาะใช่ก็คืออาหารนะคะ ถ้าเป็นบางทีไปตลาดไปซื้อผักเนี้ยก็ใช้คำนี้นะคะคำเดียวกันใช่คำเดียวกัน了吗หรือยัง我可以点菜了吗我可以点菜了吗ทานที่นี่在这里用餐在ก็คืออยู่这里ที่นี่用ก็คือใช้餐ก็คืออาหารนะคะ在这里用餐在这里用餐ฉันห่อกลับบ้าน我要外带我คือฉัน要คือเอานะคะ外带ก็คือ ห่อกลับบ้านนั่นแหละ 外ก็คือข้างนอก 带ก็คือพกไปข้างนอกก็คือกลับบ้านนะคะ我要外带我要外带เอากลับ 带走带คำนี้แปลว่าพกพานะคะโจแปลว่าเดิน แต่ในที่นี้จะแปลว่าเอากลับนะคะ 带走带走ของหวานเอาอะไรดี甜点要哪一种甜点คือของหวานขนมหวานนะคะ要คือเอา哪一种คือแบบไหน ชนิดไหนนั่นเองนะคะ甜点要哪一种甜点要哪一种ขนมหวานมีแบบไหนบ้าง甜点有哪几种甜点ก็คือขนมหวาน有คือมี哪几种ก็คือแบบไหนบ้างนะคะ甜点有哪几种甜点有哪几种ขอขนมหวานหน่อยค่ะ请给我一下甜点请ก็คือขอในที่นี้นะคะแปลว่าขอ给ให้我ฉัน一下หน่อย甜点ก็คือขนมหวาน请给我一下甜点请给我一下甜点ฉันเลี้ยงเอง我请客我ฉัน请客แปลว่าเลี้ยงอาหารนะคะ我请客我请客ฉันอิ่มแล้ว我饱了我ฉันเปล่าแปลว่าอิ่มเลยแล้วนะคะ我饱了我饱了ฉันกำลังลดความอ้วน我在减肥我ฉัน在กำลัง减肥คือลดความอ้วนนะคะ我在减肥我在减肥ไม่ต้องเกรงใจ不客气不客气不客气ประโยคนี้จะใช้ตอนที่มีคนมาขอบคุณเราเวลาที่เราทำอะไรให้เขานะคะ บริกรหรือว่าพนักงานต้อนรับนะคะ服务员服务员服务员ฉันขอดูหน่อย我先看看我ฉัน先ก่อน看看ก็คือดูขอฉันดูก่อนขอดูก่อนก็ได้นะคะคำนี้我先看看我先看看ฉันเอาอันนี้我要这个我ฉัน要เอา这个อันนี้我要这个我要这个ขอช้อนส้อมหน่อย请给我餐具请ก็คือขอ给ให้我ฉัน餐具แปลว่าช้อนส้อมหรือว่าตะเกียบก็ได้นะคะ请给我餐具请给我餐具อาหารที่ฉันสั่งยังไม่มา我点的食物还没来我คือฉัน点ก็คือสั่ง食物ก็คืออาหาร 还ยัง没来ก็คือยังไม่มา还没来ยังไม่มา我点的食物还没来我点的食物还没来ฉันไม่ได้สั่งอาหารจานนี้我没有点这个菜我ฉัน没有คือไม่มีไม่ได้点ก็คือสั่ง这个菜ก็คือ这个คืออันนี้菜ก็คืออาหารอาหารอันนี้这个菜我没有点这个菜我没有点这个菜ทำงานอย่างระมัดระวัง工作要小心工作ก็คือทำงาน要ก็คือในที่นี้จะแปลว่าต้องนะคะระมัดระวังก็คือ要小心นั่นเองนะคะ工作要小心工作要小心ใกล้ถึงเวลาแล้ว时间快到了时间แปลว่าเวลา快แปลว่าเร็ว到แปลว่าถึง快到เร็วถึงก็คือใกล้ถึงนั่นเองนะคะ了แล้ว时间快到了时间快到了ใกล้เวลาแล้ว时间差不多了时间ก็คือเวลา差不多ก็คือใกล้แล้ว时间差不多了时间差不多了นับฉันด้วย算上我算แปลว่านับ上我แปลว่าฉันด้วยนั่นเองนะคะ算上我算上我สมมุติสถานการณ์ว่าอ๋อวันนี้เราจะไปทานข้าวกัน หรือว่าในที่ทำงานเพื่อนๆชวนไปทานข้าวนะคะเราก็บอกว่าเอ้ยนับฉันด้วยนะ ฉันไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เขากับฉันอายุเท่ากัน他和我同岁他เขา和กับ我ฉัน同岁ก็คืออายุเท่ากัน他和我同岁他和我同岁เขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนของฉัน他是我的同学他เขา是เป็น我ฉัน的เป็นคำขยาย我นะคะ同学เพื่อนสมัยเรียน他是我的同学他是我的同学เราเป็นคนบ้านเดียวกัน我们同乡我们คือพวกเรา同ก็คือเดียวกันเซียงก็คือบ้านเซียงก็คือบ้านเกิดนะคะเซียงเสียบ้านเกิด我们同乡我们同乡รักษาการติดต่อเอาไว้保持联络保持联络联络แปลว่าติดต่อนะคะ保持联络เรายังติดต่อกันได้ใช่ไหม我们还能交流吗我们คือพวกเรา还ยัง能สามารถ交流ก็คือติดต่อมาไหม我们还能交流吗我们还能交流吗ขอให้คุณเที่ยวให้สนุกนะ祝你玩得开心祝你คือขอพรให้คุณนะคะ 玩แปลว่าเล่นหรือว่าเที่ยวก็ได้นะคะ得开心ก็คือให้สนุกสนาน祝你玩得开心祝你玩得开心หรือจะเป็นประโยคที่สั้นลงมาหน่อยนะคะ เที่ยวให้สนุกนะ 玩得开心哦玩เที่ยว得开心哦คือเที่ยวให้สนุกนะ玩得开心哦ฉันกำลังรีบ我在赶时间我คือฉัน在กำลัง赶ก็คือรีบนะคะ时间คือเวลาฉันกำลังรีบในการใช้เวลานั้นนะคะ我在赶时间我在赶时间ฉันรีบประโยคนี้จะสั้นลงมาหน่อยนะคะ我赶时间我ฉัน赶时间ก็คือรีบ我赶时间我赶时间วันนี้เป็นวันที่ดี今天是个好日子今天วันนี้是คือ好日子ก็คือวันที่ดี日子แปลว่าวัน好ก็คือดี今天是个好日子今天是个好日子วันนี้เป็นวันที่อากาศดี今天是个好天气今天วันนี้是เป็น个好ดี天气ก็คืออากาศ好天气ก็คืออากาศดี今天是个好天气今天是个好天气รถคันนี้ไปที่ไหน这个车要去哪里这个คืออันนี้ หรือว่าสิ่งนี้车รถรถคันนี้要จะ去ไป哪里ที่ไหน这个车要去哪里这个车要去哪里ฉันกระหายน้ำหรือว่าภาษาไทยหลายๆคนจะบอกว่าฉันหิวน้ำนะคะแต่ว่าหิวมันต้องคู่กับกินใช่ไหมกระหายคู่กับดื่มใช่ไหมคนจีนเขาจะไม่ใช้รวมกันนะคะแต่คนไทยก็ใช้รวมกันก็ว่ากันไปนะคะ我很渴我ฉัน很แปลว่ามาก渴แปลว่ากระหาย我很渴我很渴ฉันอยากดื่มน้ำ我想喝水我ฉัน想อยากต้องการใช้คำเดียวกันนะคะแต่ในที่นี้ใช้แปลว่าอยากนะ喝ดื่ม水น้ำ我想喝水我想喝水ฉันอยากดื่มเครื่องดื่ม我想喝饮料我ฉัน想อยาก喝ดื่ม饮料ก็คือเครื่องดื่ม我想喝饮料我想喝饮料เธอกระหายน้ำไหม你渴吗你คือเธอ渴แปลว่ากระหายมาไหม你渴吗你渴吗ฉันจะไปซื้อเสื้อผ้า我要去买衣服我ฉัน要จะ去ไป买ซื้อ衣服แปลว่าเสื้อผ้า我要去买衣服我要去买衣服เธอจะไปไหม你要去吗你เธอ要จะ去แปลว่าไปมาแปลว่าไหม你要去吗你要去吗เธอจะไปด้วยกันไหม你要一起去吗你เธอ要จะ一起ด้วยกัน 去ไปมาไหม เธอจะไปด้วยกันไหม你要一起去吗你要一起去吗เสื้อผ้าฉันมีเยอะแล้ว我有很多衣服了我ฉัน有แปลว่ามี很多ก็คือมากๆ เยอะ衣服เสื้อผ้า了แล้ว我有很多衣服了我有很多衣服了มีข้าวสวยขายไหม有卖白饭吗有แปลว่ามี ไม่แปลว่าขาย 白饭แปลว่าข้าวสวย มาไหม有卖白饭吗有卖白饭吗เธอมีเวลาไหม你有时间吗你คือเธอ有แปลว่ามี时间แปลว่าเวลา มาแปลว่าไหม你有时间吗你有时间吗。